เหล่าเด็กสาวเดินผ่านพุ่มไม้รกๆ ทุบหุ่นยนต์จนพัง ปีนรั้วของจุดชมวิว แถมยังเขียนหมวดบนหน้าของหุ่นยนต์ เคลที่คอยนำทาง พอกินเห็ดพิษเข้าไปแล้ว เคียน่ามีกำลังวังชามากกว่าเดิมซะอีก แต่ดูเหมือนตอนนี้เธอจะหมดแรงแล้วนะ นั่นสิ โชคดีที่เมย์บังเอิญเจอรถเข็นพอดี ไม่งั้นเคียน่าคงได้นอนบนเก้าอี้ข้างทางแน่ พอเล่นจนเหนื่อยก็หลับปุ๋ย ยังกับเด็กเลย เทเรซ่าสะกิดหน้าผากของเคียน่าเบาๆ เด็กสาวในรถเข็นยังคงนอนหลับสนิท คอกฟี่ ซุปเห็ดแสนอร่อย ให้พวกเธอ จริงๆเลย ขนาดในฝันยังนึกถึงแต่ซุปเห็ดอีกเหรอเนี่ย ไว้ถ้ามีโอกาสเราค่อยทำซุปเห็ดอีกดีไหม ได้สิ แต่อยากให้เคียน่าเป็นคนเก็บเห็ดเชียวนะ เสียงซาซาดังออกมาจากลำโพง ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม นักท่องเที่ยวที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่ที่ 3 ของจุดชมวิว อีเวนต์พิเศษแบบจำกัดเวลาได้เปิดขึ้นแล้ว หากผ่านด่านเขาวงกตสวนดอกไม้ภายใน 1 ชั่วโมง ก็จะสามารถปลดล็อกการแสดงมายากลที่น่าทึ่งของวิว ขอแนะนำด้วยความหวังดีว่าการหลีกเลี่ยงยามลาดตระเวนจะช่วยให้ประหยัดเวลาได้มากขึ้น งั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แค่หลบยามลาดตระเวนในจุดชมวิวก็พอแล้วใช่ไหม เรื่องแบบนี้โบเนียถนัดอยู่แล้ว งั้นเรามาลองดูหน่อยไหม ไหนๆก็มาแล้ว แล้วทุกคนก็คงไม่อยากจะพลาดการแสดงสินะ ฟังดูน่าสนุกดีนะ เซเลก็อยากจะดูการแสดงมายากลเหมือนกัน การแสดงเห็ด เมื่อกี้พวกเธอบอกว่าการแสดงเห็ดงั้นเหรอ ฉันก็อยากไปเหมือนกัน เด็กสาวในรถเข็นลืมตาขึ้นด้วยความตื่นเต้น ตื่นสักทีนะ ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแล้ว รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าเคียน่า เอ๊ะ ก็สบายดีนะ แค่เจ็บมือกับเมื่อยขานิดหน่อย เอ๊ะ แล้วก็หิวด้วย แปลกจัง ฉันเพิ่งกินซุปเห็ดไปไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงหิวอีกแล้วล่ะ ทำไมพวกเธอถึงมองฉันแบบนั้น พบผู้บุกรุก พบผู้บุกรุก ข้างๆแปลงดอกไม้รกๆ ยามลาดตระเวนตัวหนึ่งส่งเสียงดัง ขณะพยายามดิ้นให้หลุดออกจากพันธนาการของคาปาส ลูกพี่เควินมันแหกปากซะดังเลย ยามลาดตระเวนตัวอื่นๆก็แหกกันมาหรือเปล่านะ เธอหมายความว่าให้ถอดลำโพงของมันออกเหรอ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอก ฉันว่าเราบังกล้องไม่ให้มันมองเห็นก็พอ แคน กล้องของหุ่นยนต์ถูกอุ้งเท้าแมวที่อวบอ้วนปิดจนมิด กล้องถูกบังคับปิด กล้องถูกบัง กล้องถูกบัง ทำไมสิ่งประดิษฐ์ของวิวถึงเสียงดังขนาดนี้ ถ้าอยู่แบบนี้สักครึ่งชั่วโมงคงได้หูแตกแน่ นี่คงเป็นความเข้าใจของหล่อนที่มีต่อปัญญาประดิษฐ์ละมั้ง หุ่นยนต์พวกนี้อาจจะยังมีความสามารถซ่อนอยู่ก็ได้ เช่นการรวบรวมยามลาดตระเวนครบตามจำนวนที่กำหนดก็สามารถเปิดการแสดงได้ ลูกพี่เควินยังไม่รู้วิธีการปิดการใช้งานของเจ้าพวกนี้อีกเหรอ เควินส่ายหน้าและพลิกหนังสือในมือเร็วขึ้นกว่าเดิม ใครจะไปคิดว่าหนังสือของวิวจะไม่มีสารบัญล่ะ หน้า 277 คำอธิบายเกี่ยวกับกลไกของหุ่นลาดตระเวน หน้า 384 ภาพประกอบของหุ่นยนต์ลาดตระเวน 6,000 รุ่นเลยเหรอ โห หน้า 621 ความหมายของไฟกระพริบบนตัวหุ่นลาดตระเวน ขอเวลาหน่อยนะ วิธีปิดการทำงานของหุ่นลาดตระเวน น่าจะอยู่ในหัวข้อนี้แหละ พาโด ทำไมเธอถึงตัวสั่นขนาดนั้นล่ะ เลอะลูกพี่ เควิน มียามลาดตระเวนอีกกลุ่มหนึ่งมาแล้ว กำลังระบุเป้าหมาย ตรวจพบผู้บุกรุก เริ่มโปรแกรมกวาดล้าง พวกมันล้อมเข้ามาแล้ว เจอแล้ว แค่ไขน็อตด้านหลังและหมุนวาล์วนิรภัยไปทางซ้าย ถอดอุปกรณ์นิรภัยออกมา แล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา ในเวลาแบบนี้คงทำไม่ได้หรอกมั้ง เอาหนังสือมาให้ฉัน นายแน่ใจนะ ยังไม่ทันที่โปรแกรมของยามลาดตระเวนจะทำงาน หัวโลหะของมันก็ถูกกระแทกอย่างแรง นี่อาจจะเป็น <laughs> วิธีที่เร็วที่สุดในการจัดการกับยามลาดตระเวนพวกนี้ก็ได้ นี่เหรอพลังแห่งความรู้ ว้าว ลูกพี่เควิน พวกมันเข้ามาแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันจัดการเอง เควินมองไปรอบๆ และหยุดสายตาที่ไม้เบสบอล2อันที่ดูเหมาะมือ เขาใช้มือทั้งสองข้างหยิบไม้เบสบอลขึ้นมาข้างละอันและพุ่งเข้าไปหายามลาดตระเวนโดยไม่ลังเล ความจำของกล้ามเนื้อถูกปลุกในตอนนั้น เขาเหมือนย้อนกลับไปในตอนที่เป็นนักเรียน ซึ่งเมื่อเลิกเรียนเขาก็มักจะวิ่งในสนามกับเพื่อนๆและเหวี่ยงไม้เบสบอลไปยังดวงตะวันยามเย็นจากนั้น โอ้ ลูกพี่เควิน ยามลาดตระเวนอยู่ทางนั้น ทางนั้น ซูนายเป็นอะไรไหม ต้องการชุดปฐมพยาบาลหรือเปล่า โชคยังดีที่นายหวดโดนเมื่อกี้คือกระติกน้ำร้อนของฉัน ขอโทษที ร้างสนามไปนาน ก็เลยมือขึ้นสนิมน่ะ นายพักอยู่ตรงนี้ก่อน ยามลาดตระเวนพวกนั้น ฉันจะจัดการเอง แต่ถ้าให้ดี อยู่ห่างๆไว้ดีกว่า เข้าใจแล้ว เมื่อยามลาดตระเวนตัวสุดท้ายล้มลง ซูก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เรียบร้อยสักที เราจะไปไหนกันต่อ ในเมื่อ พวกยามลาดตระเวนมาจากเส้นทางเล็กๆนี่ แสดงว่าแถวนี้อาจจะยังมีอีก เอ๊ะ พอพูดแบบนี้แล้ว ฉันรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงเครื่องจักรกำลังเคลื่อนที่อยู่ข้างหน้านี่เอง ถ้าดูจากพิกัดแบบเรียลไทม์ของแผนที่แล้ว ตำแหน่งของเราในตอนนี้อยู่ใกล้กับพวกนักท่องเที่ยวมาก ไม่แน่ยามลาดตระเวนพวกนี้อาจจะโจมตีพวกหล่อนก็ได้ อุ๊ยตะกี้ผมเผลอกด double อะ ผมข้ามเนื้อเรื่องอะไรไปปะ อ๋อไม่ข้ามนะ เพื่อความปลอดภัยของพวกนักท่องเที่ยว เราต้องไปดูกันหน่อยเถอะ เอ้ยเราไปดูกันสักหน่อยเถอะ มาต่อกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้พวกเธอได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า พอเธอพูดแบบนี้ ก็รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงฝีเท้าเป็นระยะระยะตลอดเวลาเลยแฮะ ฉันนึกว่าหูแว่วไปเองซะอีก ได้ยินตลอดเลยเหรอ หรือว่าจะมีใครตามเรามา เอ๊ะ ได้ยินเสียงอีกแล้ว แถมดูเหมือนจะใกล้เข้ามาแล้วด้วย ใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเลย คงไม่ใช่ยามลาดตระเวนหรอกนะ ชู ทุกคนหาที่หลบก่อน ทุกคนเข้าไปซ่อนในพุ่มไม้ข้างทาง พวกเธอมองลอดพุ่มไม้ออกมา พร้อมทั้งกั้นหายใจหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น 1 นาทีผ่านไป 5 นาทีผ่านไป นี่มันยังไงกันแน่ ไม่เห็นมีใครเลย เราฟังผิดไปเองหรือเปล่านะ เพื่อความปลอดภัย โบเนียหาเส้นทางใหม่ดีกว่า แต่เส้นทางอื่นที่อยู่ใกล้ก็อาจจะมียามลาดตระเวนเหมือนกัน พวกเธอมองดูแผนที่ที่จุดชมวิวที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายสีแดงและถอนหายใจ ดูท่าทางเราคงต้องเสี่ยงสักหน่อยแล้ว หวังว่าจะไม่ถูกยามลาดตระเวนพบเข้านะ ถ้าแค่ไม่ต้องการให้ถูกยามพบเห็นแล้วก็ นึกออกแล้ว ทุกคนรอแป๊บนะ เดี๋ยวฉันมา วิธีนี้จะได้ผลจริงๆเหรอ ฮิฮิฮิไม่ต้องห่วง ฉันซื้อชุดมาสคอตพวกนี้มาจากร้านขายของที่ระลึก ดูสมจริงมากเลยใช่ไหมล่ะ แค่สวมมันก็จะดูเหมือนยามลาดตระเวนพวกนั้นเป๊ะ พวกมันไม่รู้ตัวแน่ เมย์ช่วยรูดซิปด้านหลังให้หน่อย จะใส่ชุดนี้จริงๆเหรอ ฉันว่ามันดู เทอะทะและทำให้เดินช้านะ จากประสบการณ์เล่นเกมของโบเนีย ยามลาดตระเวนพวกนี้น่าจะใช้ภาพหรือเซ็นเซอร์ในการระบุตัวผู้บุกรุก เราน่าจะลองดูได้ นั่นสิ ไม่ลองก็ไม่รู้ ถ้าเอาชนะไม่ได้ก็แค่เข้าร่วมซะเลย ครู่ต่อมาที่ทางเดินอีกด้านหนึ่งของพุ่มไม้ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนเห็นอะไรบางอย่างวิ่งผ่านไปข้างหน้า พวกนายเห็นหรือเปล่า อ้าว เพลง BGM เปลี่ยนเฉยเลย เจ้าตัวสีเหลืองๆนั่น น่าจะเป็นตุ๊กตาที่วิววางไว้ในจุดชมวิว ตุ๊กตา พวกมันควรจะอยู่ตรงทางเข้าจุดชมวิวไม่ใช่เหรอ คงไม่สูญเสียการควบคุมหรอกนะ จะให้เรื่องแบบนี้กระทบกับนักท่องเที่ยวไม่ได้ เราตามไปกันเถอะ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ตรวจสอบบริเวณโดยรอบแล้ว ทางสะดวก ต่อไปก็ทางนี้ ที่นี่ไม่มียามลาดตระเวน แล้วรอเดี๋ยวฉันวิ่งไม่ไหวแล้ว แปลกจัง ทำไมเสียงฝีเท้าถึงยังตามหลังมาอีกล่ะ เอ๊ะ ทำไมพวกเธอถึงถอดชุดมาสคอตล่ะ ใส่ชุดแบบนั้นแล้ววิ่งได้ที่ไหนกันล่ะ แถมพอใส่ชุดมาสคอตแล้ว รู้สึกเหมือนเกือบโดนยามลาดตระเวนจับตั้งหลายครั้งแน่ ช่างเถอะ งั้นถ้าเจอยามลาดตระเวนเข้า ก็อย่าลืมมาหลบข้างหลังฉันล่ะ ฉันจะปกป้องทุกคนเอง โว้ว สะดุดอะไรเข้างั้นเหรอ แปลกจัง เมื่อกี้ยังไม่เห็นอะไรเลย ใหญ่โง่เหียหน้า เธอถอดชุดมาสคอตออกก่อน แล้วดูเอาเองเถอะ เอ๊ะ เอ๋ ของรูปร่างประหลาดนี่มันอะไรกัน ดูเหมือนจะเป็นชิ้นส่วนของเครื่องจักรกลบางอย่างนะ พวกเธอดูข้างหน้าสิ ห่างออกไปหลายสิบก้าวยามลาดตระเวนหลายตัวล้มกองอยู่บนพื้น สกรูและชิ้นส่วนเล็กๆของพวกมันก็จะกระจายไปทั่ว พวกนั้นก็คือยามลาดตระเวนเหรอ ทำไมถึงไม่ขยับเลยล่ะ เหมือนกำลังหลับอยู่เลย หรืออาจจะถูกใครบางคนทำให้ล้มลง ชิ้นส่วนของพวกมันก็เลยหลุดออกมา แต่ใครกันแน่ที่ทำให้หุ่นยนต์กลายเป็นแบบนี้ได้ อย่าไปคิดเรื่องนั้นเลย ถึงยังไงพวกมันก็ขยับไม่ได้แล้ว เราน่าจะเดินผ่านไปได้อย่างปลอดภัย เดี๋ยวก่อน จากประสบการณ์การเล่นเกมของโบเนีย นี่อาจเป็นกับดัก ถ้าเราเดินไปหุ่นยนต์พวกนั้นอาจจะทำงานอีกครั้งก็ได้ และล้อมเราเอาไว้ พี่โบเนีย เสียงนั้นดังขึ้นอีกแล้ว เสียงฝีเท้าเหรอ แถมฟังดูเหมือนอยู่ใกล้มากด้วย ขอนึกดูก่อนนะ ทางด้านซ้ายมียามลาดตระเวน เส้นทางด้านขวาไม่ได้ทำเครื่องหมายไว้บนแผนที่ อาจเป็นทางตันก็ได้ เฮ้ย ทางไหนกันแน่ที่จะพาเราออกจากเขาวงกตนี้ได้ ไม่มีเวลาลังเลแล้ว มาโยนเหรียญตัดสินกันดีกว่า เรื่องนี้สำคัญสำหรับการแสดงมายากลนะ อย่าตัดสินด้วยวิธีแบบนั้นสิ ขอฉันคิดดูอีกหน่อย โปรดแหวกพุ่มไม้ที่อยู่ถัดจากดอกไม้สีฟ้า3ดอก แล้วจะพบเส้นทางที่ซ่อนอยู่ ดอกไม้สีฟ้า เอ๊ะ ทุกคนมานี่เร็ว ตรงนี้มีทางจริงๆด้วย เสียงฝีเท้าตามหลังค่อยๆหายไป กิ่งก้านและใบไม้ที่หนาทึบบดบังร่างของพวกเธอ ฟู รอดมาได้อีกครั้ง แต่จาก3ทางนี้เราควรจะไปทางไหน โปรดใช้เส้นทางตรงกลาง เม เชื่อถือได้อย่างที่คิดไว้จริงๆ แม้ว่าแผนที่จะนำทางเราไม่ได้ แต่เธอก็เจอเส้นทางใหม่อย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก่อน อาจารย์ใหญ่ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ เอ๋ อย่าบอกนะว่าพุ่มไม้พูดได้น่ะ ที่พูดอยู่ไม่ใช่พุ่มไม้หรอก เว้าว มีคนโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ ถ้าอยากออกจากเขาวงกตก็ให้ทำตามที่ฉันบอก เธอก็เป็นเจ้าหน้าที่ของที่นี่เหมือนกันเหรอ ดูเหมือนจะไม่อยากตอบสินะ เอ๊ะ ฉันรู้แล้ว บางทีพี่สาวคนนี้อาจจะเป็นเอลฟ์ผีเสื้อในพุ่มไม้ก็ได้ จริงเหรอ แต่หล่อนดูเหมือนมนุษย์มากเลยนี่นา เดี๋ยวนะ เอลฟ์มีจริงเหรอ มีสิ ฉันเคยอ่านในหนังสือเมื่อนานมาแล้ว ผีเสื้อมักจะหลงไหลในกลิ่นหอมของดอกไม้ จนหาทางกลับบ้านไม่เจอ เพื่อไม่ให้ผีเสื้อหลงทางในที่ที่พืชพันธุ์เขียวชอุ่ม จะมีผีเสื้อสีฟ้าคอยนำทางพวกมัน ในเวลาว่างผีเสื้อสีฟ้าพวกนั้นจะแปลงร่างเป็นเอลฟ์ซึ่งไม่เพียงแต่จะคอยนำทางผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาเท่านั้น แต่ยังรับฟังความปรารถนาของผู้คนอีกด้วย ว้าว แบบนี้นี่เอง งั้นฉันขอพรได้ไหมคุณเอลฟ์ ฮิฮิความปรารถนาของฉันก็คือ ขอให้การบ้านปิดเทอมฤดูหนาวหายไปจากโลกนี้ ก็ได้ งั้นฉันจะเปลี่ยนการบ้านปิดเทอมฤดูหนาวให้เป็นแบบฝึกหัดนอกหลักสูตร เขี่ยหน้าจะได้เหนื่อยเป็น2เท่า โอ้ฉันผิดไปแล้ว ฉันจะเปลี่ยนคำขอใหม่ก็แล้วกัน งั้นฉันอยากกินอาหารฝีมือเมย์ทุกวันเลย เรื่องแบบนั้นไม่ต้องขอพรก็ได้ โบเนียขอให้มีสตูดิโอเกมเป็นของตัวเองในอนาคตเพื่อสร้างเกมที่ตัวเองชอบ พอถึงตอนนั้นอย่าลืมส่งเกมให้ฉันเล่นด้วยนะ แง้อยู่แล้ว ฉันจะส่งให้ทุกคนเลย ส่วนฉันอยากใช้เวลาร่วมกับทุกคนแบบนี้ แม้ว่าจะโตไปเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ตาม เอ๊ะ เซเลนี่ฉลาดจริงๆ ถ้าโตเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่ต้องทำการบ้านปิดเทอมฤดูหนาวสินะ อโพเนียคิดหนักเลยอ่ะ ดูสิ เอลผีเสื้อเงียบยิ่งกว่าเดิมซะอีก ในขณะเดียวกันที่ด้านนอกพุ่มไม้ หายไป นึกไม่ถึงเลยว่าเครื่องจักรกลของวิวจะฉลาดขนาดนี้ หนีการตามล่าของพวกเราได้ไวขนาดนี้เชียว ควรค่าแก่การพินิจพิเคราะห์จริงๆ ลูกพี่เควิน พี่ซู อย่ามัวแต่นั่งวิเคราะห์อยู่หน้าพุ่มไม้เลย รีบมานี่เร็ว ฉันเจอยามลาดตระเวนตัวใหญ่สุดๆเลยล่ะ ไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมาก่อนเลย เฮ้อ เหนื่อยเหมือนกันนะ เราเพื่อนร่วมงานและสหายเก่าทั้งหลายที่เรามารวมตัวกันอยู่ในวันนี้ก็เพื่อความฝันที่มีร่วมกัน และในตอนนี้โอกาสก็ได้มาอยู่ตรงหน้าเราแล้ว เรามาทำตามความฝันในการเป็นนักแสดงให้เป็นจริงกันเถอะ จากนี้ไปฉันจะขอให้พวกเธอก้าวข้ามพันธนาการแห่งอดีตและกลายเป็นนักแสดงในจุดชมวิว1วัน โปรดแสดงให้สุดความสามารถเพื่อมอบประสบการณ์แสนวิเศษให้แก่แขกของพวกเรา อันดับต่อไปฉันจะให้สคริปต์แก่ทุกคน เสียงฝีเท้าค่อยๆชัดขึ้นและน้ำเสียงสดใสก็ดังขึ้นมาจากข้างนอกประตู ทางออกที่พนักงานลึกลับคนนั้นบอกน่าจะเป็นที่นี่ละมั้ง แต่ว่าประตูมันล็อกอยู่ ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหม เหล่านักแสดงมองหน้ากัน และไม่รู้จะตอบอย่างไร เอ๋ บนกำแพงนั่นมันชะแลงหรือเปล่านะ จากประสบการณ์การเล่นเกมของโบเนีย การวางอุปกรณ์ไว้แถวกลไกนั้น ก็เพื่อให้เหล่าผู้เล่นได้ใช้มัน มันได้จริงเหรอ วางใจเถอะนะเม แค่มีแฉลงเราก็เปิดประตูได้ทุกประตู พวกเธอสองคนไปเอาความรู้แปลกๆแบบนี้มาจากไหนกัน เร็วกว่าที่คิดแฮะ ดูเหมือนเหล่าแขกของพวกเราจะทนไม่ไหวแล้ว พี่อีเดน เราจะทำยังไงกันดี ทุกคนอย่าเพิ่งตื่นตระหนก ให้เดินไปทางจุดชมวิวปะการังเพื่อรอคำสั่งก่อน แต่ว่าพวกเรายังไม่มีสคริปต์เลยนะ จริงด้วย ขอโทษทีนะ ยังไม่มีเวลาแกะกล่องสคริปต์เลย แต่ฉันเชื่อในความสามารถของทุกคน อีกอย่างกิจกรรมครั้งนี้ยังมีเงินรางวัลสำหรับวายร้ายยอดเยี่ยม ซึ่งจะเพิ่มตามซีนร้ายๆของทุกคน ดังนั้นโปรดติดตามรับชม งั้นก็ให้ที่นี่เป็นเวทีของทุกคนในวันนี้ ถือว่าไวน์แก้วนี้อวยพรให้แด่ความฝันและอนาคต สุดยอดวายร้าย ว้าว งั้นก็แด่สุดยอดวายร้าย แด่สุดยอดวายร้าย เสียงเริ่มจะไม่มีแล้วอ่ะ ในขณะเดียวกัน ชะแลงด้านนอกประตูก็ส่งเสียงดังเอียดเอียดเอียดออกมา ใช้แรงอีกหน่อย อีกนิดเดียวก็จะเปิดได้แล้ว โบเนียทำสุดแรงแล้ว ไหนขอฉันลองหน่อย ฮึบ แกก ประตูเปิดได้สักที เอ๋ พนักงานคนใหม่โผล่ออกมาอีกแล้ว เอ๊ะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะงัดประตูนะ ขอโทษด้วยค่ะ เคียน่า รีบขอโทษเร็ว ขอโทษด้วยค่ะ ฉันนึกว่าจะเป็นกลไกของเขาวงกต โบเนียจะจ่ายเงินค่าชดเชยให้ ขอโทษด้วยค่ะ ไม่ต้องรู้สึกผิดไปก็ได้ เราแขกทั้งหลายของฉัน พวกคุณมาได้ถูกเวลาจริงๆ ก็เหมือนอย่างที่พวกคุณเห็น ประตูนี้เป็นการทดสอบของเขาวงกต แนวคิดธุรกิจจุดชมวิวของเราคือ การก้าวข้ามขีดจำกัดทางความคิด และเปิดโอกาสให้ผู้คนเข้าร่วมสำรวจได้อย่างอิสระ งั้นก็ไม่ต้องจ่ายค่าชดใช้อะไรเลยใช่ไหม ฟู ค่าขนมของโบเนียยังอยู่ดี แน่นอน อีกอย่างฉันอยากแสดงความยินดีที่พวกคุณผ่านเขาวงกตมาถึงชั้นที่3ได้ ดีจังเลย งั้นเราก็หลุดพ้นจากเสียงฝีเท้าน่ารำคาญแล้ว ไปพื้นที่ต่อไปได้สักที โห มีการ โอ้ ผมอ่านแล้วลิ้นผมพันนะ บางครั้งแบบ ผมพูดเร็วเกินแล้วแบบ ลิ้นมันติดอะนะครับ เสียงฝีเท้า ใช่ ไม่รู้ว่าทำไมพอเดินไปทางไหน ก็มีเสียงคอยตามหลังอยู่ตลอดเวลา มันเป็นเสียงกุกกัก เหมือนเสียงล้อ ใช่ น่าจะเป็นเสียงล้อบดกับพื้น โชคดีที่พวกเราวิ่งเร็ว เลยไปเจอกับเอลฟ์ผีเสื้อแล้วก็หลุดออกมาได้ คุณเอลฟ์ผีเสื้อใจดีมาก คอยชี้ทางให้เรา แถมฟังความปรารถนาของพวกเราด้วย แต่บางทีเดินเดินอยู่ก็โผล่มาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย <laughs> แบบนี้นี่เอง ฉันหวังว่าพวกคุณจะสนุกกับการสำรวจจุดชมวิวต่อไปนะ ฉันก็หวังอย่างนั้น ไปกันเถอะป้าเทริ คุณเอาแต่นั่งตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว คิดอะไรอยู่งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด แต่ทั้งๆที่เหมือนกัน แขกท่านนี้สงสัยอะไรงั้นเหรอ ขอถามหน่อยนะ คุณคือคุณอีเดนนักแสดงชื่อดังคนนั้นใช่ไหม เอ๊ะ คุณอีเดนคนนั้นจริงๆเหรอ เอ๊ะ ขอโทษค่ะ พวกเราเสียมารยาทแล้ว <laughs> ฉันเป็นแค่พนักงานของจุดชมวิวนี้เท่านั้น แต่หลายคนก็บอกว่าฉันคล้ายอีเดนคนนั้นน่ะ เอ๊ะ งั้นเหรอ น่าเสียดายจัง ฟูรอดแล้วเรา ถ้าเจอคุณอีเดนตัวจริง ฉันจะต้องตื่นเต้นจนพูดไม่ออกแน่ <laughs> ด้วยความยินดีค่ะ งั้นก็เที่ยวให้สนุกนะคะ เมื่อส่งกลุ่มคนจากเซนต์เฟนย่า แล้วอีเดนก็รินไวน์ให้ตนเอง กลิ่นหอมของไวน์ทำให้ผ่อนคลาย การดื่มคนเดียวทำให้เวลาไหลผ่านไป เธออาจจะผ่านไปสักครู่หนึ่ง หรือนานกว่านั้น เมื่ออีเดนรู้สึกตัว เธอก็เห็นสหายเก่าที่คุ้นเคยอยู่ตรงหน้า คุณเอลผีเสื้อ ไม่เจอกันนานเลยนะ <laughs> ไม่เจอกันนานเลยนะ พนักงานที่หน้าเหมือนอีเดน ได้ยินด้วยสินะ ถ้าฉันยอมรับไปก็คงสร้างความกดดันให้พวกเขา ฉันอยากให้พวกเขาสนุกกับที่นี่โดยที่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับฉัน เธอว่าถ้าย้อนกลับไปสมัยเรียน เราน่าจะออกไปเที่ยวเล่นเหมือนกับพวกเขาใช่ไหม แต่ตอนนี้พวกเราก็ทำได้เหมือนกันไม่ใช่เหรอ ต่างคนต่างมองหน้าอีกฝ่ายและหัวเราะออกมา พอได้เจอเธอนี่มีความสุขจริงๆ เธอเพิ่งเลิกเวรดึกมาเหนื่อยไหม มันก็คุ้มค่านะ อีกอย่าง เธอก็มาด้วยเหมือนกันนี่ ใช่ ไหนๆเอลลี่ก็อุตส่าห์ขอร้องทั้งที ไม่คิดว่าสถานที่ของวิวจะหายากขนาดนี้ กว่าฉันจะมาได้เกือบหลงทางแน่ จริงอย่างที่เธอว่า ที่นี่ใหญ่กว่าที่ฉันคิดเอาไว้ แค่พวกวิวไม่กี่คน คงรับมือกับพวกแขกไม่รอดแน่ ไม่ต้องกังวล ฉันจัดเตรียมนักแสดงใหม่ไว้ในพื้นที่ถัดไปแล้ว ถ้างั้นเธอจะดื่มกับฉันได้ไหม สหายของฉัน ได้อยู่แล้ว นี่อาจจะเรียกได้ว่าเป็นการพักผ่อนหลังจากงานที่วุ่นวาย งั้นเรามาชนแก้วให้การพักผ่อนกันเถอะ เอ้า เชียร์ แก้วไวน์ชนกันเบาๆ จนทำให้เกิดเสียงใสกังวาน เมื่อเสียงเงียบลง พุ่มไม้ก็สั่นไหวทันที เสียงล้อ แย่ละ เราเกือบถูกจับได้แล้ว สงสัยคงต้องแบกกระเป๋าเดินทางกลับแล้วล่ะ มันจะหนักไหมนะ ไม่หนักหรอก ฉันไม่ได้เอาการบ้านปิดเทอมฤดูหนาวมา อีเดนกับอโคเนียก็เมาแล้ว ฉันว่าเราปลอดภัยแล้วล่ะ งั้นเราไปกันเถอะ ข้างหน้าน่าจะมีอะไรสนุกสนุก บางทีอาจจะได้แรงบันดาลใจสำหรับการ์ตูนตอนต่อไป โอเค หืม นายไม่ไปเหรอ ท่านี้เป็นท่าอัญเชิญที่นายเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เหรอ พอมองจากมุมนี้แล้วก็ไม่เลวเลยนะ เอ๊ะ แรงบันดาลใจมาแล้ว ไม่ต้องวาดแล้ว วาดไม่ได้เหรอ ช่างเถอะ ฉันก็แค่นั่งยองๆนานเกินไป ขาเลยชาน่ะ อะไรกันเลยอะ แก๊งนี้ แม่แก๊งนี้ฮาตลอดเลย ฮาครื้น ฮาครื้น